สวัสดีครับ แม่นกน้องโปรแกรม วันนี้จะมาท่องมาตราเวลานะครับ
เริ่มกันเลย
แป๊บนึงครับ ผมขอสั่งหาก่อน 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน 7 วันเท่ากับ 1 สัปดาห์ 30 วันเท่ากับ 1 เดือน 12 เดือนเท่ากับ 1 ปี 365 วันหรือ 366 วันเท่ากับ 1 ปีนะครับ 52 สัปดาห์เท่ากับ 1 ปี 100 ปีเท่ากับ 1 ศตวรรษ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย